สบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะ มาพบกันเป็นมื้อวันพุธเนาะ วันคานเนาะ เป็นมื้อวันคาน วันที่ 16 มื้อนี้น้อยทีเคสิพามาเฮ็ดมาทำป่นแมงแคง ป่นแมงแคงเนาะ ป่นแมงแคงเนาะ การเฮ็ด วิธีทำป่นแมงแคง หรือว่าเฮ็ดป่นแมงแคงของน้อยทีเคนี่แม่นเป็นสูตรของน้อยทีเคเองเนาะ แต่ว่าเป็นแมงไม้ เป็นสัตว์ที่มีปีกที่มักเนาะ มัก น้อยทีเคมัก ประเภทแมงที่มีกลิ่นรสชาติคือแมงแคงนี่เนาะ กลิ่นรสชาติของมันจะเป็นแซ่บเนาะ แซ่บเนาะ และการทำป่นแมงแคงนี้น้อยทีเคจะมีเครื่องปรุงบ่หลายพี่น้อง น้อยๆ ง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ เฮ็ดแบบสบายๆ เนาะ แมงแคงนี้แม่นเป็นแมงแคงน้อย อันนี้แม่นสั่งเขาเจ้าซื้อมาเนาะ ฝากซื้อบ่แม่น สั่งทางออนไลน์เนาะ อยู่สะหวันนะเขต 100 บาทพี่น้อง 100 บาท พอดีได้ถ้วยแจ่วหนึ่งเนาะ 100 บาท เป็นเงินลาวแล้วแม่น 50,000 กีบเนาะ ซื้อมาแต่สะหวันนะเขตเนาะ สะหวันนะเขตเนาะ มาแต่สะหวันนะเขต บ่ได้มาไกลเด้อนี่เด้อ มาแต่เมืองสองคอนพู้นเด้อนี่เด้อ มาแต่เมืองสองคอนพู้นเด้อ แมงแคงนี่ 50,000 พี่น้อง นั่งนับโตก็บ่ฮอด 20 นาทีก็ครบเนาะ น้อยเป็นหยังจั่งซื้อ เพราะว่าอยาก ช่วงนี้อยู่คำม่วนบ่มีเนาะ เลยสั่งซื้อในออนไลน์ เห็นเขาเจ้าขายนำออนไลน์ แล้วสั่งซื้อ 50,000 เขาเจ้านึ่งมาให้เลย นึ่งสุกแล้วอันนี้เนาะ นึ่งสุกแล้วเนาะ แล้วก็การเฮ็ดแจ่วแมงแคง ป่นแมงแคงของน้อยทีเคนี่สิมีสูตรง่ายๆ บ่มีหยังหลายเนาะ หนึ่งก็มีแมงแคงเนาะ แมงแคงเป็นแมงแคงที่น้อยหาเอาแบบธรรมชาติเนาะ หาเอานำต้นไม้เนาะ ตัวนี้เนาะ หาเอานำต้นไม้ แมงแคงนี่เพื่อสิได้กินโตน้อยๆ ส่ำนี้นี่แม่นหายากพี่น้อง เพื่อสิได้เนาะ เพิ่นก็ขายแพง เพิ่นก็ขายแพงเนาะ บ่เต็มถ้วยแจ่วเนาะ ถ้วยแจ่วที่เฮาใส่แจ่วจ้ำหั้นเนาะ ถ้วยโตน้อยนั่น บ่เต็ม ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง 50,000 กีบ 100 บาทเป็นเงินไทยเนาะ แล้วก็สิมีเครื่องผสมมันก็แบบง่ายๆ แบบน้อยๆ เดียว ก็บ่มีหลาย แบบง่ายๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ มีแมงแคงแล้วก็มีปลาเนาะ ปลานี่เป็นปลาน้ำของ เป็นปลาหนังเนาะ เป็นปลาหนัง เอาตอนหนึ่งประมาณส่ำฝ่ามือเนาะ ประมาณส่ำฝ่ามือเนาะ ใส่ปลาหลายก็ยิ่งแซ่บเนาะ แมงแคงนี่อาศัยมีกลิ่นเนาะ ให้มันกลิ่นแข็งๆ กลิ่นแข็งๆ เนาะ ปลาหนังเป็นปลาเพาะเนาะ ที่เคกั้นแล้ว เอือบแล้ว เอือบแล้วสิเอาไปปิ้งเนาะ อันนี้มันยังสดอยู่เนาะ อันนี้แม่นเครื่องประกอบที่ทำป่นแมงแคง สิเฮ็ดแจ่วแมงแคงทำอิดเนาะ ที่ป่นแมงแคง แล้วก็นอกจากแมงแคงกับปลาแล้วก็มีหัวบั่วแดง ปลูกเอาเอง อันนี้แม่นเป็นหัวบั่วลาวๆ เนาะ มันจั่งหอมพี่น้อง มันจั่งหอมเนาะ หอมบั่วลาวเฮา หอมบั่วท่าแขก หอมบั่วคำม่วน ที่ปลูกเอาจากสวนเองเนาะ แล้วก็มีทั้งบ่ใส่พริก บ่ใส่พริกดิบเนาะ บ่ใส่พริกดิบ น้อยทีเคสิใส่พริกแห้งเนาะ พริกแห้ง อันนี้มีพริกแห้ง แล้วก็มีขิงเนาะ มีใบมันอีกเนาะ มักที่สุดก็คือขิง เป็นหยังจั่งใส่ขิง เป็นหยังจั่งใส่ใบมันพร้อม น้อยทีเคมักกลิ่นมันรสชาติจัดๆ เนาะ มันจะเพิ่มกลิ่นขิวของแมงแคงหั้นขึ้น คือใบขิง และก็มีขิงเนาะ นอกจากนั้นก็มีเครื่องปรุง มีเกลือเนาะ มีเกลือป่นเนาะ ก็มีผงชูรสเนาะ ผงชูรส อันนี้แม่นเป็นผงชูรสเนาะ อันนี้แม่นปลาร้าเนาะ ปลาร้าที่ต้มแล้วเนาะ น้ำปลาร้าคือน้ำปลาแดก อันนี้แม่นเครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุง และเกลือ ผงชูรส ปลาร้านี่ใส่ตามรสชาติของไผของมันเนาะ ตามรสชาติของไผของมัน มักรสจัดก็ใส่เข้มข้นเนาะ อันนี้แม่นยังพอได้ไปปิ้งเด้อพี่น้อง ยังพอได้คั่ว ขั้นตอนต่อไปเนาะ อันนี้แม่นเครื่องปรุง น้อยทีเคจะนำแมงแคงนี่ไปทอดเนาะ ไปทอดกรอบๆ ไปทอดกรอบๆ เนาะ แล้วก็นำปลานี่ไปปิ้งให้สุก ไปปิ้งให้สุกเนาะ ไปปิ้งให้สุก แล้วก็สิมาป่นเข้ากัน อันนี้ก็นำไปปิ้งให้มันสุก อันนี้ก็สิไปทอดเนาะ ไปทอด โตหัวผัก หัวขิงนี่สินำไปจี่เนาะ ไปจี่หรือไปเผาให้มันสุกซะก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ขั้นตอนแรกที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้มันสุก สินำไปปิ้งไปจี่หมดทุกอย่างเนาะ ทุกอย่าง บ่จิ้งบ่ปิ้งบ่จี่แต่ใบขิงเนาะ ใบขิง อันนี้ก็สินำไปจี่ไฟไปปิ้ง อันนี้ไปทอดให้มันสุก หมากพริกกรอบๆ อันนี้ก็นำไปทอดเนาะ แมงแคงนำไปทอดให้มันกรอบๆ อันนี้ไปปิ้งให้สุกๆ แล้วก็มาตำป่นเข้ากัน อันนี้ขั้นตอนแรกพี่น้อง แล้วติดตามไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง มาขั้นตอนเนื้อปลาและเครื่องปรุงนี่สุกแล้วเนาะ อันนี้เป็นคือเนื้อปลาเนาะ เนื้อปลาที่สุกแล้ว อันนี้เป็นขิง อันนี้เป็นผักบั่วเนาะ และสุกแล้วพี่น้อง ปิ้งมาสุกเรียบร้อยแล้ว สินำมาตำเนาะ นำมาป่น อันนี้แม่นทอดแมงแคงเนาะ เป็นทอดแมงแคงกับพริกเนาะ พริกแห้งเนาะ แล้วก็มีหอม มีหอมเป็นใบขิงเนาะ ทอดแมงแคงกรอบๆ พี่น้อง จะสิได้เอาลงป่นใส่กันเลยพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นขั้นตอนที่สุกเรียบร้อยเนาะ อันนี้เป็นเนื้อปลา เนื้อปลาเนาะ สุกมาแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วเนาะ แต่สิได้เอาลงไปป่นเนาะ เอาลงไปตำไปป่นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้สิได้นำเนื้อปลา น้ำแมงแคงเนาะ และพริกเนาะ พริกป่นนี่ลงเนาะ ใส่เผ็ดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ น้อง เอาลงพร้อมกันเลย เพราะว่ามันกรอบๆ ดี มันกรอบๆ ดีพี่น้อง พริกนี่สิไปใส่หมด นี่ขั้นตอนทำ หอมถ้าเอาไว้ลงนำหลังเนาะ ของดีมีน้อย ของดีมีน้อย อันนี้เป็นเนื้อปลา เป็นขิง เป็นผักบั่ว ผักบั่วแดงเนาะ มาพี่น้อง มา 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 ว้าว มาเด้อ มาเด้อ มาป่นแมงแคง ป่นแมงแคง อาหารลาวๆ อาหารแบบธรรมชาติพี่น้อง หาจากธรรมชาติเนาะ เป็นแมงแคงโตน้อยๆ ของดีมีน้อยๆ มีน้อยๆ สิเอาเนื้อปลาลงเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นเนื้อปลาเนาะ เนื้อปลาที่ปิ้งสุกแล้ว เนื้อปลา เนื้อปลา อร่อย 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 มาเด้อ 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 เนื้อปลาลงแล้วพี่น้อง ตำเข้ากัน ว้าว ว่าสิเฮ็ดน้อยๆ มันจนจะเคิ่งครกแล้วพี่น้อง มันบ่เผ็ด เติมพริกลงไป ตำมุ่นแล้วพี่น้อง จะเติมผงชูรสลง ผงชูรสลงพี่น้อง ผงชูรส ผงชูรส เพิ่มความแซ่บความนัวเนาะ แล้วก็ปลาร้า เอาปลาร้าลง ปลาร้าพี่น้อง ปลาร้า ปุ่นแมงแคง ปุ่นแมงแคง ใส่หนึ่งบ่วงเนาะ มา มาพี่น้อง เอาหอมลง บาดนี้เอาหอมลง หอมลง หอม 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 จะตำยั่ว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 ใส่เดียวพี่น้อง ปุ่นแมงแคงเด้อ ใผอยากตามมาเลยพี่น้อง มาถึงบ้านเลยก็ได้เนาะ ปุ่นแมงแคงของหายากเลยพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วช่วยมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วมาเบิ่งให้จบเด้อ อันนี้แม่นตำยั่วยั่ว มาฮอดขั้นตอนแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้คือปุ่นแมงแคงไส่ปา ปุ่นแมงแคงไส่ปา มีแต่ต่อนปาทั้งนั้นเนาะ หอมยั่วยวนขนาดพี่น้อง หอมยั่วยวนขนาดเลย บ่ทันได้กินก็รู้สึกแซ่บๆ เลยนี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวนี้เนาะ มาเด้อ มาเด้อ มากินกับน้อยทีเค สิหมดอยู่บ่พี่น้อง กินคนเดียวนี่จนเต็มจานเนาะ จะเต็มจาน อันนี้แม่นปุ่นแมงแคงใส่เนื้อปลาเผาะน้ำของพี่น้อง มา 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 มากินนำน้อยทีเค แล้วก็มีผักเนาะ น้อยทีเคสิกินกับนี่ก็มีผักกระเฉดเนาะ ผักกระเฉดยอดบักใหญ่ๆ พี่น้อง ผักกระเฉด ผักกระเฉด แล้วก็มีสลัดออร์แกนิกเนาะ สลัดกรอบๆ สลัดกรอบๆ เนาะ สลัดออร์แกนิกก็มีแตง แตงนี่น้อยทีเคบ่ปาดเปลือกออกเนาะ บ่ปอกกาบออกเลย เพราะว่ามันสิมีวิตามิน มันสิเสียรสชาติเนาะ มีแตง แล้วก็มีเขือ มีมะเขือ มะเขือ ผักกินกับปุ่นแมงแคงนี่สิ กับปุ่นแมงแคงไส่ปาสิกินส่ำนี้เนาะ สิเอาส่ำนี้ กินคนเดียวพี่น้องสิหมดอยู่บ่ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาเด้อ มายั่วๆ นำน้อยทีเคเด้อ กำลังสินั่งกิน สิบ่ให้เห็นตอนกินเนาะ กำลังสินั่งกินพี่น้อง กินคนเดียวอีก กินคนเดียว มา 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 เนาะ ไผอยากปุ่นแมงแคงไส่ปาเผาะ ตามมาบ้านน้อยทีเคเลย ของมื้อวันคานวันที่ 16 มาพี่น้องมา กำลังสิกิน ปุ่นแมงแคงก็แล้วเรียบร้อยแล้ว กำลังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ มาเลย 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 นี่คือปุ่นแมงแคงเนาะ แมงแคงไส่ปาเผาะเนาะ ກິ່ນຫອມຍົວະຍວນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ເຜັດ ເຜັດ ເຜັດເນາະ. ຖ້າບໍ່ເຜັດກັດໝາກເຜັດກອບໆລົງໄປອີກເນາະ ໝາກເຜັດທອດກອບໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ปุ่นแมงแคงไส่ปา ມີເຂືອກະເສດ ມີຜັກກະເສດຕະກອນລອຍນ້ຳເນາະ ເກັບເອົາທັງຫົວບ້ານນີ້ແຫຼະ ທັງຫົວນ້ຳໜອງໃນບ້ານນີ້. ອັນນີ້ຜັກອໍແກນິກຊື້ເພິ່ນມາເນາະ ຜັກສະຫຼັດ ຜັກສະຫຼັດກອບໆ ແລ້ວກໍມີແຕງ ແຕງ ແຕງເນາະ. ແຕງນີ້ບໍ່ປາດເປືອກອອກເດີ ບໍ່ປາດກາບອອກເດີ ມັນເສຍລົດຊາດກິນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຊິມີວິຕາມິນເນາະ ຢູ່ໃນເປືອກຂອງມັນເນາະ. ອັນນີ້ຜັກກິນກັບກໍມີຢູ່ສາມສີ່ຢ່າງເນາະ ສາມສີ່ຢ່າງກໍພໍແລ້ວ. ນ້ອຍທີເຄກິນບໍ່ໝົດຊ້ຳເນາະ ກິນບໍ່ໝົດດອກ ຍັງເກັ່ງກໍໝົດສີ່ຫ້າຍອດເນາະ. ອັນນີ້ກໍໄດ້ກິນຄົນດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນຄົນດຽວ. ปุ่นแมงแคง ปุ่นแมงแคงไส่ปาພໍ ໜ້າຕາມັນກໍຄືແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ปุ่นแมงแคง ปุ่นแมงแคง ກິນກັບເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ. ວ້າວເນາະ ເປັນຕາແຊບບໍ່? ມາເດີ ອາຫານແກ້ຄາວກໍຄືໝາກນ້ອຍນາເນາະ ກໍຄືໝາກຂຽບ ໝາກຂຽບ ເພິ່ນເອີ້ນໝາກຫຍັງເນາະ ແລ້ວກໍໝາກສີດາ ສີດາ. ອັນນີ້ກິນຄົນດຽວຊິໝົດຢູ່ບໍ່ເນາະ? ມາເດີ ມາເດີ. ໂອ້ຍ ອຸກໃຈເດ້ ຢ້ານກິນບໍ່ໝົດພີ່ນ້ອງ. ມາກິນນຳແດ່ເນາະ ມາກິນນຳແດ່ເນາະ ມາກິນນຳແດ່. ເຂົ້າມາແລ້ວ ເຂົ້າມາຊົມ ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວ ຊ່ວຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອຍທີເຄແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອຍທີເຄແດ່ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ແດ່. ບາຍບາຍ ແຊບໆ ຍົວໆ ບາຍບາຍ.